ต้องบอกเลยนะคะว่าฟาดแรงส่งท้ายปีจริงๆค่ะเมื่อล่าสุดนะคะคุณเมย์ปทิดานะคะหรือภรรยาคุณหนุ่มกรรชัยนะคะได้ออกมาโพสต์รูปภาพคู่กับลูกสาวนะคะหลังชาวเน็ตเนี่ยสงสัยว่าทำไมการไปเที่ยวต่างประเทศครั้งนี้ของคุณเมย์นะคะถึงไร้เงาสามีอย่างคุณหนุ่มกรรชัยและล่าสุดนะคะเธอก็ได้โพสต์นิ่มๆค่ะแต่ฟาดแรงทุกประโยคงานนี้เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามชมได้จากข่าวนี้ค่ะ เรียกได้ว่าหลายคนนะคะคงทราบกันดีว่าคุณหนุ่มกรรชัยและก็คุณเมย์ปทิดานะคะได้มีลูกสาวที่น่ารักด้วยกันหนึ่งคนนั่นก็คือน้องมายูนะคะและล่าสุดค่ะต้องบอกเลยว่ากลายเป็นดราม่านะคะส่งท้ายปี โดยงานนี้นะคะเธอก็ได้โพสต์ภาพคู่กับลูกสาวนะคะในการไปเที่ยวต่างประเทศแต่กลับไร้เงาคุณหนุ่มกรรชัยก่อนเธอนั้นนะคะจะฟาดนิ่มๆถึงคนชอบสาระแนค่ะโดยงานนี้นะคะเธอก็ได้โพสต์ระบุข้อความผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวนะคะว่าครอบครัวเราต้องแยกเที่ยวแยกทำงานเรายังเป็น family ที่รักกันเหมือนเดิมนะคะมายูรับรู้ในการทำงานของพ่อที่หนักในทุกๆวันใครชอบสาระแนก็ชัดเจนนะคะ และต้องบอกเลยนะคะว่าหากย้อนกลับไปครั้งหนึ่งเนี่ยคุณหนุ่มกรรชัยนะคะก็ได้เคยโพสต์เรื่องราวดังกล่าวนี้เอาไว้นะคะถึงสาเหตุที่ไม่ลงรูปคู่กับคุณภรรยานะคะโดยคุณหนุ่มกรรชัยนะคะก็ได้ระบุข้อความเอาไว้ว่าก่อนอื่นต้องขอบคุณนะครับที่ชมลูกสาวผมและผมเนี่ยก็คิดอยู่นานมากว่าจะชี้แจงสิ่งที่คุณคอมเมนต์มาใน IG ผมดีหรือไม่แต่บอกเลยนะครับว่าผมอึดอัดกับคอมเมนต์ของคุณมากเพราะสิ่งที่คุณคิดนั้นมันเป็นการคิดแทนและตัดสินผมไปแล้ว และจะบอกว่าผมไม่เคยลงรูปหวานๆกับคุณเมย์เลยกรุณาเลื่อนลงไปดูก่อนพิมพ์หรือพูดอะไรพล่อยๆตามความคิดตัวเองจะดีกว่านะครับส่วนเรื่องรูปของคุณเมย์กับผมและมายูที่ไม่มีร่วมกันนั้นก็อย่ามาคิดแทนคุณเมย์ว่าต้องทนผมที่ไม่ลงรูปเขานะครับเพราะถ้าคุณคิดมุมกลับอีกมุมเนี่ยคุณเมย์อาจจะไม่สะดวกให้ลงรูปเขาตอนนี้ก็ได้เพราะงั้นอย่าคิดแทนคนอื่นครับและการที่คุณพิมพ์แบบนี้มันเป็นการชี้นำให้คนอื่นเข้าใจผิดและเกลียดชังผมได้นะครับและอาจจะนำมาซึ่งความร้าวฉานในครอบครัวคนอื่นได้นะครับถ้าคุณหวังดีก็ขอบคุณแต่กรุณารู้จักหรือศึกษาคำว่าเรื่องส่วนตัวและสถาบันครอบครัวบ้างนะครับขอบคุณครับ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าทั้งคุณหนุ่มและคุณเมย์เนี่ยก็ได้โพสต์เคลียร์ชัดในความสัมพันธ์ที่ยังรักกันดีบอกเลยนะคะว่าโพสต์ของคุณเมย์เนี่ยถือว่าชัดเจนบอกเลยว่าครอบครัวยังรักกันดีและก็สุดอบอุ่นอยู่อย่างแน่นอนค่ะ